ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้แมนยูนะผมบอกได้เลยว่าเซอร์ไพรส์แมนยูเต็งคว้าอดีตดาวเตะทีมชาติอังกฤษร่วมทัพแบบที่ไม่มีค่าตัวนะ เมื่อแมนยูตกเป็นข่าวว่ากลายเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่จะเซ็นสัญญาโดมินิก คาเวิร์ต ฟรูวิน อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษของสโมสรเอเวอร์ตันที่เตรียมกลายมาเป็นแข้งฟรีเอเจนต์หลังหมดสัญญากับต้นสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยปีศาจแดงกำลังมองหาดาวยิงคนใหม่หลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมาประสบปัญหาเรื่องการจบสกอร์ โดยสองหัวหอกอย่างรัสซุสฮอยลุนและก็โจชัวเซอร์ซีทำได้รวมกันเพียงแค่ เจ็ด ประตูในพรีเมียร์ลีกเท่านั้น ซึ่งก็มีข่าวบอกว่าฮอยลุนเจ้าของค่าตัวมหาศาล เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์อาจจะถูกปล่อยตัวออกจากบ้านผลบอลในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจากที่ไม่สามารถจะโชว์ฟอร์มได้อย่างสมกับราคาค่าตัวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยขณะเดียวกันแมนยูก็มีข่าวพัวพันกับกองหน้าหลายรายไม่ว่าจะเป็นเบนจามินเชสโก วิกเตอร์โยเคเรช และก็อูโกเอกิติเก แต่ด้วยงบประมาณที่จำกัดหลังคว้าตัวมาติอุสคุนยาและกำลังจะได้ตัวไบรอันเอเบโมทำให้สโมสรต้องมองหาตัวเลือกที่ประหยัดมากยิ่งขึ้นนะ โดยและนั่นจึงเป็นเหตุผลที่โดมินิก คาเวิร์ต บรูวินนะฮะกลายมาเป็นเป้าหมายหลักของแมนยู เนื่องจากเจ้าตัวนั้นกำลังจะหมดสัญญากับทางด้านของเอเวอร์ตัน และก็สามารถจะย้ายทีมได้แบบที่ไม่มีค่าตัว ซึ่งหัวหอกไวส์ไปรายนี้เคยเป็นหนึ่งในดาวยิงที่เฉียบขาดที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด โดยยิงไปมากถึง สามสิบหก ประตูจากทั้งหมด แปดสิบ นัด ให้กับทอฟฟี่สีน้ำเงิน อีกทั้งยังเคยติดทีมชาติอังกฤษนะฮะ สิบเอ็ด นัด ยิงได้ สี่ ประตู และก็มีชื่อชุดรองแชมป์ศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ด้วย แม้ว่าช่วงหลังเนี่ยจะโดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน และก็ยิงได้เพียงแค่ สาม ประตูจากทั้งหมด ยี่สิบหก เกมในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ว่าหลายสโมสรยังคงให้ความสนใจ โดยเฉพาะนิวคาสเซิลที่พร้อมจะแย่งชิงตัวร่วมกับทางด้านของฝั่งแมนยูในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ แมนยูจะได้มาหรือไม่ คาเวิร์ต รูวิน เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโยเคเรสยืนยันแล้วไม่กลับไปซ้อมช่วงปรีซีซั่นที่สปอร์ติ้งลิสบอนบอกชัดเจนต้องการย้ายทีมนะ เมื่อวิกเตอร์โยเคเรสแข้งเป้าหมายของอาร์เซนอลและก็แมนยูต้องการจะให้สโมสรปล่อยตัวเขาออกจากทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนช่วงซัมเมอร์นี้และก็จะไม่กลับไปเข้าแคมป์ซ้อมกับทีมอีกแล้ว ตามการรายงานข่าวจากเรคคอร์สโยเคเรสเองจะปฏิเสธที่จะกลับมาสปอร์ติ้งลิสบอนเนื่องจากว่าเขากำลังต้องการจะย้ายออกจากทางของทีม แม้ว่านักเตะจะได้รับวันหยุดพิเศษหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะกลับมาฝึกซ้อมก่อนที่จะเปิดฤดูกาลแต่คาดกันว่าตอนนี้ดาวเตะในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้จะไม่กลับมาและก็ยังขู่อีกว่าจะแสดงความคิดเห็นสถานการณ์นี้ต่อทางด้านของสาธารณชนอีกด้วย โยเคเรชเองได้แจ้งกับทางสโมสรไปที่เรียบร้อยแล้ว ว่าเขาต้องการจะให้สปอร์ติ้งเคารพข้อตกลงเรื่องการย้ายทีมที่เคยคุยกันไว้ก่อนหน้านี้ และก็ไม่พอใจกับความคิดเห็นของเฟเดริโก วารันเดส ประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอน โดยขณะที่เฟเดริโก วารันดัสนะฮะ ยืนยันแล้วว่าค่าตัวของนักเตะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านยูโร บวก add-on อีก สิบ ล้านยูโร ซึ่งดาวยิงชาวสวีดิชมีสัญญากับสปอร์ติ้งลิสบอนจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ยิงได้ประมาณ ห้าสิบสี่ ประตูจากทั้งหมด ห้าสิบสอง เกม เมื่อฤดูกาลที่แล้วอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าแมนยูจะได้ตัวโยเคเรชในครั้งนี้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูสอบพับแผนสร้างสนามใหม่ หนึ่งแสนที่นั่งหากว่ารัฐบาลไม่ร่วมลงทุนด้วย โดยงานนี้ทางด้านของฝั่งรัฐบาลจะว่ายังไง เมื่อแมนยูภายใต้การนำทีมของเซอร์จิมแรดคลิฟขู่พับแผนในการสร้างสนามใหม่แทนโอลด์แทฟฟอร์ด หากว่ารัฐบาลอังกฤษไม่ร่วมการสนับสนุน แม้โครงการมูลค่า สองพัน ล้านปอนด์จะช่วยเศรษฐกิจมากถึง เจ็ดจุดสาม พันล้านปอนด์ก็ตามทีโดยแมนยูภายใต้การบริหารการของเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษประกาศโปรเจกต์ยักษ์ถึงการทุ่มทุนในการสร้างสนามแห่งใหม่ของสโมสรขึ้นมาใช้งานแทนที่โอลด์แทฟฟอร์ด โดยที่จะมีความจุผู้ชมมากถึง หนึ่งแสน ชีวิตเพื่อความยิ่งใหญ่เปรียบประดุจเวมบลีย์ทางตอนเหนือของประเทศเลยนะสำหรับแผนดังกล่าวมีแผนมีการเผยว่าผีแดงจะต้องใช้เงินจำนวนมหาศาล สองพัน ล้านปอนด์ โดยรอบสนามแข่งขันจะมีบ้านพักอาศัยรายล้อมอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หลัง รวมทั้งร้านค้า ภัตตาคาร และก็โรงแรม ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศได้อยู่ที่ประมาณราว เจ็ดจุดสาม พันล้านปอนด์ในครั้งนี้ ขณะนั้นก็ตามทีเมื่อไม่นานมานี้โอมาเบเรดา ซี อี โอ ของแมนยูเผยกับพนักของเรดอีซุสนะฮะหนังสือนิตยสารแฟนบอลเรดอาร์มี่บอกว่าอาจจะไม่มีการก่อสร้างสนามใหม่หากว่ารัฐบาลเองไม่ให้ความร่วมมือโดยสนามใหม่จะก่อเกิดโครงการต่างๆมากมายดังนั้นเราจำเป็นจะต้องได้รัฐบาลร่วมกันพัฒนาสิ่งต่างๆรอบสนามเพื่อความสมเหตุสมผลเบเรดาได้เอ่ยหากว่าปราศจากสิ่งนี้มันไม่สมเหตุสมผลสำหรับเราที่จะก่อสร้างสนามแต่เพียงฝ่ายเดียวเราเชื่อว่ามันจะเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ประเทศเคยมีมามันจะสร้างประโยชน์ทั้งในแง่ของการจ้างงานการที่มีที่อยู่อาศัยและมันสามารถก่อให้เกิดผลกระทบทางบวกได้อย่างมหาศาลในครั้งนี้หวังว่ารัฐบาลจะสนับสนุนเราในเรื่องนี้และก็ร่วมลงทุนไปกับเราในครั้งนี้นะเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะทางด้านของเซอร์จิมก็ได้กล่าวเอาไว้ ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าสนามหนึ่งแสนที่นั่งของแมนยูนั้นจะได้บรรลุผลหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ สื่อคาตาลันเปิดเผยเสี่ยแรชตอบปัด สาม ทีมพรีเมียร์ลีกไปซะอย่างนั้น โดยมาคัสแรชฟอร์ดได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอจาก สาม สโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ขณะที่บาร์เซโลนายังไม่ปิดโอกาสในการที่จะคว้ากองตัวกองหน้าแมนยูรายนี้ ตามการรายงานจากทางด้านของสื่อสเปน แมนยูเองกำลังมองหาทางขายแรชฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยพี่ชายและก็เอเจนต์ของดาวเตะวัยสิบแปดรายนี้ ได้พบกับเตโก้ผู้อำนวยการการกีฬาของบาร์เซโลนาไปเมื่อช่วงเดือนที่แล้วเพื่อจะหารือนะฮะเกี่ยวกับข้อตกลงที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามบาร์เซโลนากำลังให้ความสำคัญกับการย้ายทีมของนีโกวินเรียนของแอตเลติกบิลเบาซึ่งก็ตกลงจะย้ายมาร่วมทีมลาลิก้าหลังจากที่พบกับเดโก้ที่อิบิซาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตามการรายงานข่าวจากสปอร์ตสื่ออาคาตาลันระบุเลยนะว่าบาร์เซโลนาเองนั้นกำลังดำเนินการเพื่อจะให้ข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับวินเรียนเสร็จสมบูรณ์แบบและก็จะพิจารณาการเซ็นสัญญากับแรชฟอร์ดควบคู่ไปกับแข้งทีมชาติสเปนรายนี้ด้วยรายงานข่าวระบุเลยนะว่าแรชฟอร์ดยังคงมุ่งมั่นที่จะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาและก็ปฏิเสธข้อเสนอจากเชลซี อาร์เซนวิลล่าและก็นิวคาสเซิลรวมถึงสโมสรจากซาอุดิโปรลีกในครั้งนี้กันอีกด้วยนอกจากนี้ยังมีการรายงานข่าวนะว่าแรชฟอร์ดพร้อมที่จะผลักดันให้แมนยูยอมรับข้อตกลงในการยืมตัว ซึ่งก็เป็นไปได้ตามความต้องการของบาร์เซโลนาและจะยอมลดค่าเหนื่อยของเขาลงไปในระดับที่บาร์เซโลนาจะไม่ประสบความปัญหาในการลงทะเบียนกับเขาสำหรับฤดูกาลหน้าในครั้งนี้ โดยแมนยูเองยังคงยืนยันท่าทีของพวกเขาอยู่ดี เรียกร้องค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สามสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านปอนด์ แต่บาร์เซโลนาไม่เต็มใจที่จะจ่ายตามราคาที่พวกเขาตั้งไว้ บาร์เซโลนาแจ้งกับแรชฟอร์ดว่าเขาอาจจะต้องรอจนกว่าถึงช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนจะปิดตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์สำหรับการปิดดีลของเขาในครั้งนี้ก็เป็นได้นะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าทางด้านของบาร์เซโลนาก็มองดีลนี้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าราคาที่แมนยูยื่นไปนั้นยังไม่พอใจครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูควรจะเอาดีไหมพ่อหนุ่มคาเวิร์ตโรบินย้ายฟรีๆแบบนี้ เมื่องานนี้เรามาคุยกันสักหน่อย อยู่ดีๆสำนักงานเจ้าหนึ่งในเมืองหลวงลูกหนังก็ยกให้แมนยูเป็นเต็งหนึ่งที่จะกระชากตัวโดมินิกคาเวิร์ตโรบินหอกที่กำลังจะหมดสัญญากับเอฟเวอร์ตันมาร่วมทีมเฉยเลย บางทีอาจจะเป็นเพราะนักเตะผู้นี้เคยตกเป็นข่าวกับทีมปีศาจแดงมาตั้งแต่ช่วง ห้า ปีที่แล้ว แถมยังเป็นตำแหน่งที่ต้องการด้วย และค่าตัวฟรีต่างหาก มันอะไรจะดีขนาดนั้น ว่าแล้วขอบอกเลยนะครับ ครั้งหนึ่ง พวกเราเองก็เคยชื่นชอบดาวเตะจอมแฟชั่นผู้นี้ ด้วยความเป็นหน้าเป้าสไตล์อังกฤษแท้ ที่รูปร่างสูงใหญ่ แข็งแกร่ง สามารถเก็บบอลได้ ปะทะกับกองหลังได้ เล่นลูกกลางอากาศได้ก็ดีอีกต่างหาก แต่ปัญหาคือระยะหลังพี่แกนั้นถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไป เป็นระยะจนไม่ค่อยได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง โดยช่วงสี่ฤดูกาลล่าสุดเนี่ยเขาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกให้กับทางทีมลูกอมเพียงแค่ เก้าสิบสาม นัดเท่านั้นเองนะ เพียงเข้ามีเพียงแค่นี้การที่คุณจะมองกองหน้าคนใหม่ร่วมทีมคุณควรจะเอากองหน้าที่กำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงและกระซวกไส้ได้เลยรวมถึงได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอฤดูกาลที่ผ่านมากองหน้าที่เพื่อนร่วมทีมเรียกสั้นๆว่าดอมลงเล่นให้กับเอเวอร์ตันไปทั้งสิ้น ยี่สิบหก นัดทำได้เพียงแค่ สาม ประตูกระซวกตาข่ายได้น้อยกว่ารัสซุสฮอยลินซะอีกนะฮะโดยแมนยูเองก็กำลังต้องการผู้เล่นหมายเลขเก้าตัวใหม่ก็จริงแถมกองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้สามารถย้ายทีมแบบที่ไม่มีค่าตัวก็จริงแต่ว่าต่อเมื่อพิจารณาอย่างรอบด้านแล้วคงไม่เหมาะกับทีมของโรเบนสักเท่าไหร่นักเช่นเดียวกับไม่มีเหตุผลที่จะเอามาเป็นการรักษาการอาการบาดเจ็บกับทางด้านของฝั่งแมนยูในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยนะจ๊ะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงของเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ